ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับ Channel ภูมิเกมเมอร์ช่องเดิมนะครับผมที่แบบ นะก็ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานนะครับผมประมาณเดือนหนึ่งได้นะ ก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาลงเลยจริงๆนะครับผม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือแบบ นะก็ผมได้ย้ายจากฝั่งนู้นมาเกิดฝั่งนี้แล้วนะผมเพราะว่าแบบ ฝั่งนู้นอ่ะมันโหดเกินอ่ะคุณผู้ชมมันแบบหาสร้างบ้านยากนะครับผม คือส่วนเนี่ยผมมาสร้างตรงบริเวณพื้นที่เสาแดงนะครับผม ซึ่งบริเวณเสาแดงมันก็มีป่าอเมซอนอยู่นะครับผม โอเคมาก่อนอื่นนะผมเรามาทบทวนจาก part ที่แล้วหน่อยนะผมซึ่ง part ที่แล้วผมใส่ชื่อ part ผิดนะผมใส่เป็น 51.5 นะผมที่จริงมันต้องเป็น 52.5 นะครับผม สำหรับ part นี้ก็จะเป็น EP ที่ 53 นะครับผม โอเคก็นะซีซั่น2 EP ที่ 53 นะครับผมมา ส่วนจากอัปเกรดจากความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือเราไปหาหน้าไม้มาใช่ไหมก็ กะจะอัดแล้วนะครับผมมันไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ อัดไม่ทันนะครับผมก็ นะก็มันก็จะเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะผมก็จะคือแบบ ของก็ฟูนิดหนึ่งนะผมนี่นะ skin raptor ก็ประมาณนี้นะผม นี่ก็คือของที่ได้จากการฆ่างูนะผมประมาณนี้นะ โอเค ซึ่งนะผมซึ่งบางอันก็ได้จากการดูโฆษณาบางอันก็ได้จากการฆ่างูนะผมโอเค มา โอ้ โอ้นั่นไม่น่าไปนะผม raptor นะ raptor โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปแบบบริเวณแถวบ้านเก่าผมนะผมในโหมด บูตอนซีซั่นแรกนั่นเองนะผมจากการที่เราพาอาโลมาอาละวาดเมื่อ EP ที่ประมาณ51นะผม มันถูกชะตาตรงนี้นะผมก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โหดูสวยมากเลยอ่ะ ก็เหมือนที่บอกนะผม ตรงเนี้ยมันติดป่าอเมซอนด้วยไงแล้วก็มันไม่ค่อยมีสัตว์อะไรมาวุ่นวายแถวนี้นะผม โอเค นะผมถ้าเราจะไปฟาร์มก็นู่นนะผม เดินไปเลยนะผมฟาร์มง่ายนะผมโอ้อะไรวะ อ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะอ๋อขวาน โอเคมาเรามาทำแคมป์ไฟกันเลยดีกว่านะครับผม ก็มาดูกันเลยนะผม แทชปะ มาใช้ชีวิตแบบ slow life ไปนะผมอย่าซีเรียสมากนะผม บูตอนซีรีส์นี้นะผม ตอนนี้ผ่านมากรกฎาแล้วนะผม อาจจะนู่นแหละมกราปีหน้านู่นแหละครับผม <laughs> จะจบนะ โอเค ส่วน hardcore นี่ผมจะไม่เล่นเป็นอันขาดนะผม มันเสียสุขภาพจิตนะ <laughs> ตายแล้วเวล10เนี่ย โอเค ครบหรือยังเนี่ย น่าจะครบแล้วนะผม โอเค ฟิน มา ก็ เดี๋ยวทำแคมป์ไฟเสร็จนะผม ทำเตียงเสร็จแล้วก็จะไปฟาร์มเลเวลกันนะผม โอเค part หน้าจะเป็นการสร้างบ้านนะผม เพราะว่าแบบ ก็นั่นแหละเหมือนที่บอกแล้วผมต้องการให้มันอยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งนะผม โอเค แล้วก็อีกอย่างคือเนี่ยผมไม่ได้สนใจช่องเลยนะผม เพราะว่ามัน ตั้งแต่ไม่ได้ทำคลิปก็ไม่รู้เลยนะผมว่ามีคนติดตามมากเท่าไหร่นะผม เท่าที่ดูมาก็ประมาณ 174 คนแล้วก็ ขอบพระคุณเลยจริงๆนะผม ผมไม่ได้เหมือนช่องอื่นนะผม ที่เติบโตได้เร็วขนาดนี้เพราะว่าคุณผู้ชมนะผม ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม ก็ขอบพระคุณจริงๆนะผม ถ้าไม่มีคุณในวันนั้นก็ไม่มีผมในวันนี้นะผม ไป โอเค มา ปุ๊บ และที่สำคัญก็คือผมต้องการอันเนี้ย ถึงนอนนะผม เพราะว่าต้องการจะหลับให้มันได้หนึ่งตื่นไงคุณผู้ชม ไป ตรงนี้ละกันนะผม ตรงนี้ ปุ๊บ โอเค full campfire โอเค เวลขึ้นมานิดนึง <laughs> โอ้โหตอนนี้มันเสียสุขภาพจิตไหม ก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณผู้ชม <laughs> ไปมา ถ้าอยากได้เตียงต้องไปล่าหนังว่ะคุณผู้ชม แล้วก็หิวด้วยอีกต่างหาก โอ้ คือเราแบบ ไม่ค่อยอยากจะทำเลยนะโดโด้นะ โทษทีนะ โอ้ยเนาะ มีหอกก็ไม่ใช้เนาะ ไป เอ้า เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานหลงลืมหน่อยนะผม โอเค ไป โทษทีโดโด้ ไป โทษที โอ้ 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 นี่จะมาช่วยเพื่อนเหรอ ตาย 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 มึงตายซะ ก็ไม่ค่อยอยากจะทำหรอกนะโดโด้นะ อโหสิกรรมด้วย <laughs> โอเค โอ้ย มา โอเค ได้หนังมาประทังชีวิตนะผม เดี๋ยวดูไอ้เทอราโนดอนตัวนี้ก่อน เว้ยเท่าไหร่นะผมจะเล็งไว้นะ โอ้ 15 ให้ตายเถอะ คือวันนี้เราจะไม่ทำยาวมากนะผม โอเค เห็นว่าใช้ชีวิตก็พอแล้วนะผม ไม่ได้ทำมาเดือนหนึ่งนี่ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนนะผม โอเค มา โอ้ย ของหนักตัวอีกต่างหาก กระสุนปืนนี่ก็ไม่อยากจะใช้นะ ทิ้งไปแล้วกัน มันหนักนะผม มันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกช่วงแรกเนี่ย แล้วผมก็ไม่อยากจะใช้นะผม มันก็เหมือนกับจะเป็นการโกงไดโนเสาร์นะผม ไอ้หน้าไม้นี่พอว่านะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธทำกินเรานะผม ถ้าไม่มีวันนี่ ถ้าไม่มีมันนี่แบบกว่าจะยิงไดโนเสาร์หมดนี่ตายนี่ยิง นะ น่าจะยิงธนูหมดเป็น100ดอกนะผม โอ้ มันก็ดีหน่อยนะที่แถวนี้มันไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้ายมากนะผม เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าเขต ป่าอเมซอนมากไงคุณผู้ชม โอ้ย ได้เนื้อมาแล้ว โอเค เอ๊ะผมว่าเราจับโดโด้ดีไหมคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะเอามาแบบแบ่งน้ำหนักไงคุณผู้ชม คือมันหนักเกินนะตอนเนี้ย ตัวหนักเกินนะผม wooden club โอเค ไม้ไฟเบอร์ได้ คือ part นี้เราจะยังไม่ฟาร์มเวลนะผม เราจับโดโด้กันก่อนแล้วกัน นะ ถ้าเราแบบ ไปวิ่งไปจะไปฆ่างูนะ หนักแบบนี้ก็ตายนะผม ไม่รอดนะ แล้วก็แบบ นะ เห็นการใช้ชีวิตด้วยนะผม เนี่ย ผ่านมา3วันกำลังเวล3เนี่ย <laughs> ลองคิดดูจะเวล100นี่ไม่ผ่านไปแบบเป็นปีเลยเหรอครับ พูดตอน เฮ้ย จะบ่นทำไมนะ เราเคยผ่านมาด้วยครั้งหนึ่งนะผม มา ครบ โอ้ย ที่สำคัญคืออยากได้หนังนั่นแหละ เอ้ย หนังนะผม จะมาทำเตียงนะผม แล้ววิ่งหาโดโด้กันเลยดีกว่านะครับผม เอ๊ะ โดโด้ โดโด้อยู่ไหนบ้าง โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้า จับมันเลยแล้วกันนะผม เวลเท่าไหร่เนี่ย 30 น้อยไป โอ้ 135 นี่พอได้นะผม มา ขั้นแรกนะผม มา อย่างน้อยก็มาทำมาแล้วนะผม สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจับไดโนเสาร์ยังไงก็นะผม อ่ะ สอดแทรกนิดหน่อยนะผม อ่ะ สมมติว่าถ้าคุณแบบเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหม คุณก็ เตรียม wooden club นะผม เรียนตั้งแต่เวล3ใช่ไหม เวล2 เวล3นั่นแหละนะ ก็เนี่ย อ่ะ เนี่ย อ่ะ ง่ายๆนะผม นี่ เตรียมเลย แล้วก็ craft มันมานะผม แล้วก็แบบ ฮะ จะจับโดโด้ใช่ไหม อ่ะ มาตีมันเลยแล้วกันนะผม มา ไอโดโด้ นี่นะผมก็ตีมันเลยแบบนี้นะผม โดโด้ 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 ไอโดโด้ มา หลับดิ หลับดิ ไอโดโด้ หลับดี เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวเมียตัวผู้ โอ้ ตัวผู้ จริงๆอยากได้ตัวเมียนะ เพราะว่ามันแบบจะได้เอามาแบบ เอามาออกไข่ด้วยนะ เออ อุ๊ย มาดิ หลับดีโดโด้ เออ มา เออ อุ๊ย อื้อหือ โอ้ ทำไมถามว่าทำไมผมไม่ใช้หน้าไม้ใช่ไหม เพราะว่ามันหน้าไม้มันแรงเกินนะผม ถ้าใช้หน้าไม้เดี๋ยวโดโด้จะตายเอานะผม โอเค ปึ๊บ มา คือภาคนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะจับโดโด้ดีกว่านะผม เพราะว่ามันมาอัด โอ้ ชิบหาย อ๋อ อ๋อ โอ้ คิดว่าหายแล้ว ถามว่าท่านต่อไปก็ทำยังไงนะผมยัดเบอร์รี่มันเลยนะผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ยัดนะผม เพราะว่ากูยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน เออ part หน้าก็จะเป็นการสร้างบ้านนะผม แล้วเราก็จะไปจับสัตว์โหดๆกันนะผม ปึ๊บปึ๊บ ถ้าคุณผู้ชมแบบไม่มี narcotic ก็แนะนำให้ใช้นี่ได้ผม narcoberry นะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดูบอกรู้หมดแล้วนะ <laughs> สอนใหม่ สอนผู้เล่นใหม่นะผม คนที่อยากเล่น ARK มันก็มีเยอะแหละนะผม แต่คนกันที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยก็เริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะผม เพราะว่ามันแบบ มันไม่มีอะไรทำแล้วอะคุณผู้ชม หลายคนเล่นมาตั้ง4ปีที่แล้วนะผม ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเมื่อปี 2018 อะ 4-5 ปีแล้วนะคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรอัปเดตมา เขาโหดกันหมดแล้วนะผม เขาก็เลิกเล่นไปนะผม เออ ARK มือถือนะผม ผู้พัฒนาเขาไม่พัฒนาต่อจริงๆนะผม พอได้นะผม โอ้ 73 แล้ว โอ้ย ก็เหมือนที่บอกแล้วผมที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมต้องการเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะผม ก็โดนเขาตำหนิมาก็นะผมขอบคุณด้วยนะผม ที่ช่วยเตือนกันมานะ เอ๊ะ นาโคบลี่นี่มันหายากจริงๆว่ะ ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำมากแล้วผม เพราะว่ามันแบบคุณผู้ชมเล่นเป็นกันหมดแล้วอะ แล้วก็บางอย่างผมก็สอนไปหมดแล้วในซีรีส์ที่แล้วนะผม มันไม่ค่อยมีอะไรอะที่ผมไม่ได้สอนอะ เออ หรือไม่ก็คุณผู้ชมก็เล่นเป็นกันหมดแล้ว มันก็ไม่ต้องสอนอะไรมากอะ มันก็จะมีแต่พวกผู้เล่นใหม่ๆนะผม ก็ถ้าไม่รู้ว่าเล่นยังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับผม จับตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย จับตั้งแต่มืดยันเช้าเนี่ย โดโด น่าจะจับเป็นคอกเลยเนาะ จะได้เอามาแบบนะ ช่วยแบกน้ำหนักกันเยอะๆนะผม กว่าจะได้กล่องนี่ต้องไป6นะ โอ้โห เรียบร้อยโดโด โดโด เรียบร้อยนะผม ไป เดี๋ยวอุ้มโดโดกลับบ้านเลยแล้วกันนะผม โอ้ย โดโดหนักลูก แม่หนักอะลูก โอ้โห แล้วชาติไหนจะถึงเนี่ย โอเค โอเค มาแล้วนะผมถึงแล้ว อ่ะ อย่าเรียกว่าบ้าน อย่าเรียกว่าแคมป์ดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการบอกให้โดโด้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะผม มา มาหยุด stop อ่ะ หยุดอยู่ตรงนี้ลูก อะไรที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวก็ฝากโดโด้ไว้นะผม อ่ะ ชุดบ้าง อ่ะ เนี่ยนะผม มันมีน้ำหนักตั้ง 75 โลแล้วผมก็แบบ นะ ก็มันก็ช่วยแบ่งเบาเราได้ระดับหนึ่งนะผม อะไรหนักที่เอาใส่โดโด้ให้หมดนะผม อ่ะ เอาเบอร์รี่ให้น้องด้วย ไฟเบอร์ โอเคนะ เฮ้ย ผมนี่ความรู้ใหม่เนี่ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าโดโด้มันรับน้ำหนักได้เยอะขนาดนี้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย ชิป ทิ้งเลยก็ได้ ไม่มีประโยชน์ อ่ะ ผมเตรียมพร้อมแล้วครับผม ไป เราจะไปล่าสัตว์แถวนี้นิดหนึ่งนะผม มา ตอนนี้ของเบาแล้วผม เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้สั่งโดโด้หยุดแล้วนะผม โอ้ นี่ไข่อะไร ไข่เทราโนดอนใช่ไหม ไม่เอานะผม อันนี้มันเวลามันบินแล้วมันจิกมันน่ารำคาญนะผมไอเนี่ย 45 เอ๊ะ มันโหดร้ายไปใช่ไหม ไม่ต้องใช้เนี่ย จิ้มเลย จิ้ม มา เดี๋ยวเราจะทำเตียงกันนะครับผม ต้องใช้หนังตั้ง 20 นะ โอเค ได้มา 8 อันนะ มา ไม่มีจระเข้สักตัวเลยเหรอ น่า ไม่แน่ว่าแถวนี้อาจจะโหดกว่าตรงที่เราเคยอยู่ก็ได้นะผม เจอเจ้าถิ่นว่ะคุณผู้ชม อ้าว เจ้าถิ่น แต่ช่างแม่งนะผมไม่สนนะ ไม่สนนะเมอนะ จะยึดคติไว้นะผม มันไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะผม คติมั่วนะผม ก็มันจริงนี่หว่า เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ย มันไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะผม เฮ้ย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงบาริโอนิกว่ะ อ๋อ ข้างหน้านะผม ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะ เราต้องขึ้นที่สูงนะ เราถึงจะสู้ได้ ไอเนี่ย ดิลโลอีกว่ะ เปิดมาก็เจอตัวตึงเลย เอางูสัก 2-3 ตัวไม่ได้แล้ว โอ้ เอ้ย ข้างหน้าไม่ใช่งูอ่ะ ข้างหน้าบอนโต้ เอ้ย เดี๋ยว ก็ว่าทำไมเสียงบาริโอนิกอยู่ใกล้จัง หูแว่ว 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 เดี๋ยวผมขอไปดูสามเขาข้างหน้าก่อนนะผม เพื่อในอนาคตจะไม่ได้มาจับนะครับผม เอ้ย ตรงไหน ตรงนี้เวลอะไรอะ 30 น่าฆ่าจริงๆว่ะ ก็เหมือนเดิมนะผมอยากให้ ARK มันปรับคูณได้อะเอาจริงๆเถอะ ถ้าปรับคูณได้มันจะน่าเล่นกว่านี้อะแบบ ปรับคูณสัก20สักเท่าไหร่คูณ10คูณเท่าไหร่ก็มันก็แล้วก็ คูณเวลได้นะผมปรับเวลได้นะเองนะผมไอเนี้ยแต่ ARK มือถือเนี่ยมันต้องเลือกโหมดนะผมแล้วก็ เวลไดโนเสาร์มันจะเพิ่มตามโหมดที่เราเลือกเล่นนะผมไม่ค่อยชอบเลยอะ โอ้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 ข้างหน้าเจอคู่แล้วเจอคู่ประเด็นแล้ว เจอคู่กรณีละไอ้งูน้อยนะผม โอ้ นั่นตัวอะไรนะ อ๋อคาโป โอ้โอ้แม่สาวน้อยอะ โอ้แม่สาวน้อย เช็ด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  เช็ดเคมึงเวลอะไรเนี่ยโอ้ชิบหายเออโอ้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  โอ้ย รอดปาฏิหาริย์ว่ะ โอ้โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะผมถอยยิงถอยยิงอะ เมื่อกี้ขนลุกจริงว่ะคุณผู้ชม เนี่ย ถ้าเรายิ่งถ้าเราไม่มีอะไรที่มันเหมาะสำหรับการแบบ อะไรแบบเนี้ย นี่พูดอะไรเนี่ย <laughs> ผมหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีไอ้พวกแบบ ลูกดอกเราไม่หาอะไรนะพวกหน้าไม้ เอาไว้ก่อนนะเนี่ยตายนะเมื่อกี้ไอ้คาโปมันพุ่งใส่นี่ตายเลยนะเนี่ย แต่ต่อไปผมจะเก็บไอ้บาริโอนิกนั่นแล้วกันนะ ไปเก็บหนังไปนะผมจะมาทำเตียงนะ เอาสักให้สักเวล4นะผมพอใจละพอละ โอเค หนักตัวเลย ไอ้นิกอยู่ตรงนู้นโอ้ยเคว่ะ ชารวันจันทรา เจ้า เฮ้ย โอ้โห ไอตัวข้างหน้านั้นหาเรื่องเข้าไปทั่วนะ เฮ้ยไม่ถึงว่ะ มา ภาคตอนแรกนี่เอาชีวิตรอดตอนนี้หาเรื่องนะผม เมื่อกี้เอาชีวิตรอดตอนนี้หาเรื่องเขานะผมไอ้จารวันจันทรา อุ้ย มันไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะแถวเนี้ยนะ ปุ๊บโอ้ยโอ้ใช้ได้อยู่เวลเยอะอยู่ โอ้ขึ้นไม่ได้ก็บุญแล้วจบตาย ยังไงก็ลงไปไม่ได้บอกคุณผู้ชม ไอ้บาริโอนิกอยู่ในน้ำว่ะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนละกันนะ โอ้ยเสียวว่ะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอ้ยไม่มีอะไร เฮ้ย เอาเนื้อไปสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค จบ ผมว่ากลับบ้านไประบายของก่อนแล้วกันนะ ไอตัวนี้มีอะไรไหม โอ้วิ่งแอคเหล็ก เอ๊ะ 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 ชิบหายกู โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้ย โชคดีว่ะคุณผู้ชม มันไม่ขึ้นมาไม่ได้ ไอ้เวรเอ้ย มันเป็นไปได้ยังไงว่ากูรอดคาโปโซคัสตั้ง3ตัวเนี่ย โอ้โห เวรเอ้ย ตายมา จากตายเรียงตัวก็ไม่บอกมานี่ เอ้ย นี่รอดมาได้ยังไงก็ไม่ทราบด้วยนะ แต่ไอ้นี่กูจะไม่รอดกับมึงนี่แหละ เคชาละวันจันทรา เออ มา ประกาศศักดาสักหน่อย ว่าแถวนี้ใครใหญ่คุณผู้ชม มา มาดิ อีกนิดเดียวมึงก็ตายแล้ว เฮ้ ก็เรียบร้อย เวลอัพ แล้วมึงสินะ มานี่ หนีไปไหนมึงอ่ะ ไม่มีพวกแล้ว ห้าวเหรอวะ มานี่ เอ้ย หนีไป ช่างมันอ่ะ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาเองนะผม มา โอ้โห ถ้าเมื่อกี้นี่วิ่งขึ้นเนินไม่ทันนี่ตายเลยนะเนี่ย มา จุนจ้านไม่เข้าเรื่องพวกมึงเนี่ย เอา stamina เลย stamina น้อยนะผม เวล4ละ เรียนอะไรดีอะ เอานี่มาแล้วกัน นี่ กับ อ่ะ จบ โอ้ย ยังมือยังเหลืออีกตัวอยู่วะ แล้วเราจะลงไปยังไงเนี่ย ของมันก็ต้องเยอะนะเนี่ย โอ้โห อุ้ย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  โอ้ย เสียวว่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะ ดูเลือดผมดิ แล้วจะลงไปยังไงวะเนี่ย เอ้ย อย่านะโว้ย อย่านะโว้ย โอ้ย ธนู ไม่เอา ขอแต่ลูกได้ไหมเนี่ย วินาทีปาฏิหาริย์ว่ะคุณผู้ชมเมื่อตะกี้ โอ้ย ได้โปรดเถอะ อย่าเถอะ อย่าเด้อ มึงอย่าเด้อ โอ้โห เวลตั้ง210เนี่ย ทำไมตะกี้หนีไม่ทันนี่คือตายเลยนะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปล่อยให้เรารอดหรือว่าไงเนี่ย โอ้ย ชิบหายเอ้ย หนักอีก <laughs> โอ้โห ผมน่าจะกลับบ้านก่อนนะเนี่ย ถ้าเป็นความคิดที่ดีแล้วผมกลับบ้านก่อน แต่แบบ ดูดิ ถ้าจะกลับไม่ทันนะผม เพราะว่ามันแบบ เอ้ย ไฟเบอร์ 15 เราทำเตียงนอนก่อนแล้วกันนะผม โอ้ย มันหนักหนังไงคุณผู้ชม โอ้ย แล้ว part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะผม part นี้จับโดโด้นะผม บกมันท้ายคลิปอีกนิดหนึ่งนะผม คือเมื่อตะกี้ไม่รู้ว่าหนีออกมาได้ยังไงนะผม โอ้โหเจอตั้ง3ตัวเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ผมไม่รอดนะผม โอเคมา เอาเงียบ โอ้ยหนักกว่าเดิมอีกชิบหายเอ้ยมันต้องทิ้งอะไรวะ ทิ้งเนื้อแล้วกัน เสียดายว่ะคุณผู้ชม คือมันหนักลูกธนูเนี่ย ทิ้ง14ดอกนี่ไปแล้วกัน ไม่ได้ว่ะ โอ้ยเสียดายว่ะกว่าจะฟาร์มได้ขนาดนี้ น่าจะอัพน้ำหนักเมื่อตะกี้ ไอ้เงี้ยโอ้โหบ้านอยู่นู่นแล้วเท่าไหร่มันจะถึงเนี่ย โอ้โหแล้วก็ต้องเจอสัตว์ดุร้ายมากมาย โอ้ โอเคคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมโอ้โห คือ part เนี่ยผมกลับบ้านไม่ทันแน่ๆนะผมเพราะว่าเราแบบดูดิ หนักหนักนะผม ถ้ากลับบ้านทันนี่ก็นะแล้วที่สำคัญนะผมกลัวคลิปมันจะยาวด้วยนะผม part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบก็นะครับผมนะ โอ้ยเจอกัน part หน้านะผมไอ้บาริโอนี้ เจอกัน bye